อาณาจักรอ้ายลาวเป็นรัฐโบราณที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 8 ที่ตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของลุ่มแม่น้ำโขง ใกล้กับจีนตอนใต้ ลาว และบางส่วนของเวียดนามตอนเหนือ โดยอาณาจักรอ้ายลาวเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชนเผ่าลัวะและชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ที่มีวิถีชีวิตเกษตรกรรมและการค้าขายภายในภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมด ซึ่งลักษณะเด่นของอาณาจักรอ้ายลาวเนี่ยก็คือวัฒนธรรมชนเผ่าแบบดั้งเดิม ทั้งศาสนาและความเชื่อแบบพื้นเมือง ที่มีภาษาพูดและพิธีกรรมเฉพาะตัวที่แตกต่างจากอาณาจักรข้างเคียงอื่นๆ เช่น การบูชาผีป่าและเทพเจ้าท้องถิ่น ควบคู่กับศาสนาพุทธไปด้วย และนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางทางการค้าภายในภูมิภาค เศรษฐกิจเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมแถบลุ่มแม่น้ำโขง การล่าสัตว์ แล้วก็การค้าขายกับดินแดนอื่นๆ รอบอาณาจักร และการค้ากับทั้งจีนและลาว โดยเฉพาะสินค้าเครื่องปั้นดินเผา เครื่องโลหะ แล้วก็เครื่องเทศต่างๆ และยังมีการจัดเก็บภาษีจากเกษตรกรแล้วก็พ่อค้าตามแถบลำน้ำโขงอีกด้วย ซึ่งจุดสูงสุดของอาณาจักรอ้ายลาวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 12 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองมากขึ้น มีการสร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ศาสนสถานที่สำคัญขึ้นมา รวมถึงการขยายอิทธิพลไปยังพื้นที่โดยรอบลุ่มแม่น้ำโขง ส่งผลให้อาณาจักรเนี่ยมีบทบาททางการเมืองและก็วัฒนธรรมที่สำคัญในภูมิภาคนี้ และอ้ายลาวเนี่ยยังเริ่มมีการย้อมสีเสื้อผ้าทำพรมขนสัตว์ต่างๆ แล้วก็ทอผ้าเป็นลวดลายต่างๆขึ้นมาด้วย ซึ่งนับเป็นเจ้าแรกๆในภูมิภาคเลยที่เริ่มมีการใส่ศิลปะลงไปในเครื่องนุ่งห่ม และยังมีการรู้จักหาแร่ทองแดง เหล็ก ตะกั่ว ทองคำ เงิน และรู้จักการทำแก้วจากทรายเป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งก็ทำให้อาณาจักรอ้ายลาวเนี่ยโด่งดังเรื่องการค้าขายขึ้นมาเป็นอย่างมาก แต่ว่าอ้ายลาวเนี่ยก็เริ่มเสื่อมถอยลงในช่วงศตวรรษที่ 14 เท่านั้นเอง เนื่องจากความขัดแย้งกันภายใน แล้วก็แรงกดดันทั้งจากอาณาจักรเจนละ อาณาจักรล้านช้าง แล้วก็อาณาจักรล้านนาที่เริ่มก่อตัวขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกัน ส่งผลให้อำนาจเนี่ยค่อยๆอ่อนแอลงจนสุดท้ายอ้ายลาวเนี่ยก็ถูกผนวกรวมเข้ากับอาณาจักรล้านช้าง แล้วก็ล่มสลายไปตามกาลเวลา ซึ่งเหตุนี้ก็ทำให้อาณาจักรอ้ายลาวเนี่ยถือเป็นจุดกำเนิดของวัฒนธรรมลาวที่ส่งต่อไปยังล้านช้าง แล้วก็ภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนเป็นอย่างมาก